ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม Channel เด้อพี่น้องเด้อ มามา <coughs> มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มื้อนี้ได้สะเดา ผักกระเดาน้ำปลาหวานเนี่ย แล้วก็ กุ้งจ่อมพี่น้องกุ้งจ่อมแล้วก็ผักต้ม หลายอย่างพี่น้องน้ำเต้า ฟักทอง เขือพวงมะเขือเปาะต้ม มักง่วงเงี้ยว ผักสดก็มีเนี่ยถั่วพูถั่วพูทั้งต้มทั้งนี่พี่น้องนี่ต้มแล้วก็มี ผักกาด ผัก ซีส่งต้นหอม อันนี้เป็น หมูย่อย่างพี่น้องหมูย่อย่างกับลูกชิ้นลูกชิ้นย่าง จากสิว่างใส่ขออนุญาตว่างไว้นี่เดี๋ยวจับกินเอา ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องเพีย มามามาพี่น้องมามา มากินง่ายๆอีสานบ้านเฮาเลยมื้อนี้ กินแบบบ้านๆเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อครับกินข้าว เช้านำกัน มื้อนี้พอดีวันหยุดพี่น้อง ช่วงนี้ลาหยุดอยู่สองมื้อ วันหยุดประจำสัปดาห์ก็หยุดคัดคัดตะเลิกพี่น้อง มื้อนี้วันนั้นมาฆบูชา มาเด้อพี่น้องมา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 กินข้าวนำกันแซ่บๆเนี่ยพี่น้องมามา กุ้งจ่อมกุ้งจ่อม ย่างใหม่ๆ อืม สะเดาน้ำปลาหวาน จริงๆมันต้องมีปลาย่างใส่น้ำเนาะ บ่เป็นหยังครับ อืม กดท้ายอยู่ ซื้อเขาเจ้ามาแล้วพี่น้อง มักงูเหี่ยวหรือมักป้องแป้งฮะ กุ้งจ่อม เดี๋ยวอีสานบ้านเฮาพี่น้อง <coughs> กินง่ายๆ น้ำเต้า มันเป็นน้ำเต้าปูปลานะพี่น้อง เอาน้ำเต้า มีแต่น้ำเต้าบ่มีปูกับปลาพี่น้อง หรือกุ้ง น้ำเต้ากุ้งจ่อม ลูกชิ้นย่าง โดนๆกินแซ่บพี่น้อง ฟักทอง อืมมันดีครับพี่น้อง ฟักทองต้ม นิดหน่อยๆแต่มันดีดี โอ้ขออนุญาตพี่น้อง ขอความเขากล้องมันตัด กำลังว่าเนี่ยผักกระเดาหวาน กับไอ้ เอ้ยผักกระเดากับน้ำปลาหวานเข้ากันดี ผมบ่ค่อยได้กินเท่าไหร่วันหรอก มาลองกินก็เออคือแซ่บอยู่เลย อืม หอมน้ำปลาหวานเนาะ มันก็เจ้าเคี่ยวน้ำตาล อืม ตก อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบัด อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบ่หมดดอก หลายอยู่ ก็แซ่บ คักพี่น้อง ไอ้สะเดาน้ำปลาหวานนี่ก็โอ้คักคักหอมเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดจังไดบุซื้อเขาเจ้ามาพี่น้อง น้ำปลาหวานหอม มีปลาย่างคือคักผมว่าเนาะ ไอ้ปลาจ่อมก็กำลังกินเลยพี่น้องไอ้กุ้งจ่อมกุ้งจ่อมกับผักสดๆผักต้มโอ้ย ขึ้นฮอดบ้านเลยพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็มีกินแบบบ้านๆแบบ อีสานบ้านเฮานี่แหละผักต้มผักสด น้ำพริกน้ำแจ่วปลาร้าอิหยังก็ว่าไปพี่น้อง ก็ ประมาณนี้เลยพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้บ่มีหยังหลายดอก เอาสำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาก่อนพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป ก่อนจากก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข่อย่ามาเวียนลำลำเรื่อยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุ เอาสำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชม Channel ต้องจากลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ